ภัยกัน
ทำมาหา
ผู้น้อยกับไผกันยะ
เราจะไปไหนกันบอกพ่อก่อนตา
ว่าที่ไหน ว่าเนี่ย
เราจะไหนก็ได้จะขับ
ฮักกันแพ้กันนะลูกเอ้ยก็ว่าจังซี่ล่ะเออ
เราบอกอย่างกัน
หยังนะนิดเบาหน่อยก็อภัยกัน
อภัยกันนะ นี่นะ
เอาไหมบ่
ที่ดีที่สุดก็ให้อยากให้ลูกฮักกัน ที่อยู่
อันนั้นตัน
ประคองกันไปตลอดรอดฟัง
บอกเอ็มบอกกัน
พี่เอ็มต้องหาพ่อยพ่อนะ
ไม่เห็นว่ะ
อันมาได้มา
ให้อ้ายแทนพอ
ไอเอ็มเอ็มมา
ไอ้
ได้มา
ให้อ้ายแทนพอกับแม่กับ
ผู้คนกับตาลูกข้างล่างเขาก็เฮ็ดให้แล้ว
เอาเด้อลูกเอ้ยวันนี้หักกันแพงกันอยู่ร่วมกัน
ไม่ไงแล้วก็
แม่บอกเป็นคำเบาดอก
ตั้งนี่
ขอให้หัก
ลำลำรวย
ให้กัน มีสิ่งใดที่มันพอว่างไหนก็ว่างไปสิ่งนั้น
นั่นล่ะ สำคัญ
เกี่ยวขึ้นหลับดีค่ะแขกเวลา
พอแล้ว
ดี
แล้ว